เฉลยแล้วเกิดอะไรขึ้น ชื่อลิซ่า BLACKPINK ติดเทรนด์weiboในจีน แม้บัญชีอย่างเป็นทางการจะถูกปิดไปแล้ว แต่ลิซ่า BLACKPINK กลับทะยานติดเทรนด์บนเวยป๋อ สื่อโซเชียลชื่อดังของจีนอีกครั้ง เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาหลังจากการปรากฏตัวของ BLACKPINK ได้ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอนในอังกฤษคำค้นว่า สไตล์งานเลี้ยงลิซ่า ก็ทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของการค้นหาที่ร้อนแรงของไชน่าเวยป๋อในอันดับที่หนึ่ง ในส่วนความบันเทิงทันที ลิซ่ากลายเป็นไวรัลในประเทศจีนทันทีสำหรับสไตล์ที่หรูหราและประณีตของเธอในงานเลี้ยง ในชุดราตรีผ้าทูปักเลื่อมสีฟ้าอ่อน ที่มาพร้อมผ้าคลุมไหล่สง่างามจากแบรนด์จอร์เจสฮอเปยก้า เสริมด้วยรองเท้าส้นสูงสีเมทัลลิก และสร้อยคอเพชร โพสต์เกี่ยวกับการปรากฏตัวของลิซ่าในงานเลี้ยงดังกล่าว ตอนนี้มียอดไลค์เกิน 100,000 ครั้งในเวลาเพียง 7 ชั่วโมงบนเวยป๋อทำให้เป็นโพสต์ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ #สไตล์งานเลี้ยงลิซ่า มีผู้อ่านมากกว่า 110 ล้านคนทำให้เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในเวยป๋อ ในปัจจุบัน เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาบัญชีเวยป๋อของลิซ่าถูกปิดตัวลง ทำให้เกิดข่าวลือว่าลิซ่าถูกขึ้นบัญชีดำในประเทศจีน เนื่องจากการแสดง Crazy Horse ที่เป็นที่ถกเถียงอย่างดุเดือด ผลพวงจากการแสดงดูเหมือนจะทำให้เกิดการปิดบัญชีเวยป๋อของลิซ่าขึ้น เนื่องจากจีนรักษากฎการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวด ดำเนินการอย่างรวดเร็วต่อเนื้อหาที่ทำให้เกิดการโต้เถียงขึ้น